ดำเนินการสถานที่ราชการปลอดบุหรี่นะคะ ซึ่งผู้ว่าการอำเภอนะคะ ร่วมกับโรงพยาบาลเสลภูมินะคะ ได้ดำเนินโครงการนี้นะคะ ซึ่งโรงพยาบาลเราประกาศไปแล้วนะคะ เป็นสถานที่ปลอดบุหรี่ 100% นะคะ แล้วก็มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะ เป็นแบบอย่างที่ดีนะคะ กับหน่วยงานอื่นนะคะ สร้างสิ่งแวดล้อมที่ดี แล้วก็คุ้มครองสุขภาพนะคะ ของบุหรี่นะคะ รวม 30 แห่งในวันที่ 5 ธันวาที่ผ่านมานะคะ แล้วก็เราจะขยายผลนะคะ เพื่อการ ทำให้สถานที่ราชการประสงค์ แล้วก็ได้เป็นแบบอย่างที่ดีกับชุมชนอำเภอเสลภูมิของเรา ซึ่งโครงการของเรานะคะ เราซึ่งเป็นหัวหน้าส่วนนะคะ ผู้นำชุมชนนะคะ เราก็ควรที่จะเป็นแบบอย่าง โดยเฉพาะสถานที่ราชการนะคะ ก็น่าจะเข้าร่วมเป็นเครือข่ายกับเรานะคะ ซึ่งทางท่านนายอำเภอก็ ในสถานที่ราชการใดที่สนใจก็สามารถที่จะสมัครนะคะ เข้าร่วมนะคะ เป็นเครือข่ายในการเป็นสถานที่ราชการปลอดบุหรี่ ซึ่งตอนนี้มีสถานที่ราชการใดนะคะ ที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าร่วมโครงการได้ ซึ่งเราจะมีการบำบัด อย่าคิดว่ามันยากในการที่จะเลิกได้นะคะ เพียงแต่ว่าเรามีใจเท่านั้นนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการถวายให้ในหลวงของเราค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ข้อมูลและแนวทางในการดำเนินการตามโครงการนะครับ เราอาจจะในชั้นแรกก็อาจจะ จำกัดไปกำหนดพื้นที่สูบบุหรี่นะฮะสำหรับผู้ที่ ยังเสพ หรือยังสูบบุหรี่อยู่เนี่ยอยากจะ งดอยากจะเลิกเนี่ยทางโรงพยาบาลก็มีหลักสูตรนะฮะที่จะ ช่วยในการที่จะ สำหรับผู้ที่ประสงค์จะเลิกสูบบุหรี่นะครับ